นี่ก็จะเป็นแม่ของเด่นตะวันนะครับเด่นตะวันที่ทุกคนรู้จักดีที่ไปในสนามเรื่อยๆนะครับแล้วก็นี่จะเป็นน้องของเด่นตะวันแต่เป็นตัวเมียนะครับแล้วก็ความสูงอยู่ในเลงเท่าไหร่พี่โจ
ก็น่าจะ130กว่าๆแหละครับ
เป็นตัวเมีย
ครับ
ยังไม่มีเจ้าของ
ยังครับยัง
อายุประมาณ
ก็ประมาณ8 เดือน นี่ตัวนี้เป็นน้องของเด่นกับดวงดาวนะถามว่ากระดูกโครงสร้างไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
ใหญ่ประมาณ6 ขีด
ได้ความสุขของพี่โจแล้วก็มีตำหนิไหมพี่โจเข้าสนามได้ไหมสมมติว่า
โอเคครับได้ได้
ถ้าเราพอเขาเรียกว่าอะไรนะ ยานมเนาะ
ครับ
แล้วก็ทำเข้าสนามได้เลยนี่น้องอะไรนะพี่โจ
ครับผม เกิดเก้าครับ
น้องเกิดเก้า โอ้ยลูกตัวไหนนี่ครับ
ไม่งาม
ลูกแม่งาม เป็นพ่อตัวไหนนี่
ตัวนี้ลูกดาว
ลูกดาวซีพี
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียลูกดาวซีพีลูกแม่งามเดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่งามแต่นี่คือลูกของเขาตัวเมียนะครับ
ครับแม่งามก็เป็นควายอันดับ4ของ
ณเวลาต่อจากนี้ไปทุกคนจะได้รู้ในเรื่องของราคา ฝั่งแม่และลูกครับ
ครับ
พี่โจตอกแตกตอกแตกตอกแตกกิ้ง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 
หมายถึงราคาแม่ลูก
ใช่เดี๋ยวขึ้นแม่ให้เห็นเลย
เราเคยเปิดแม่พร้อมท้องไปแล้วนะครับละหลาก็จำได้เนาะคลิปที่แล้วก็
ครับ เท่าไหร่
ตอนสมัยนั้นตอนที่ยังไม่ได้ออกลูกตัวนี้ ตอนอุ้มท้องตอนนั้น8แต่ตอนนี้ก็คือน่าจะประมาณ900,000
เท่าไหร่ เพราะว่า
ก็มีลูกตัวเมียไม่ต้องลุ้นไง
<laughs> นึกออกมาดีมากครับเป็นลูกของดาวซีพีนะครับ FC สายดาวซีพีบอกเลยว่าตัวนี้น่าเก็บแล้วก็แม่ควายที่เป็นสายอีสาน
แม่เด่นตะวันก็เป็นชั้นหลานของทองสุขละ
เดี๋ยวขอเปิดหน้ามาให้พี่น้องได้เห็นครับนี่ก็จะเป็นสันหลังของทองสุก เห็นพี่โจพูดที่ว่าอะไรนะแม่ควายที่เป็นสายทองสุกนี่ใส่กับตะวันฉายนี่ก็จะมีในเรื่องของความงามยกตัวอย่างเช่นเด่นตะวันหน้าเขาที่เปิดใหญ่ดีงามมาก
เด่นตะวัน ครับ
เพราะว่าอย่างตะวันฉายนี่เป็นลูกของใบหยก
ใบหยกก็ เป็นสายของสุดหล่อเนาะ
ครับ
ใบหยกก็เป็นควายที่ได้แชมป์มากที่สุดในสมัยนั้น
ครับ
นะครับในสมัยก่อนที่ควายจะเริ่มมาเป็น ช่วงที่ควายประกวดด้วยแรกก็คือใบหยกก็ได้แชมป์มามากที่สุดในบรรดาควายชุดนั้นนะครับ
อีกหนึ่งตัวแม่อะไรนะพี่โจ
แม่นวลครับแม่นวล
แม่นวลความสูงอยู่ที่
150ครับ
อายุทั้งหมดอยู่ที่
นวลก็น่าจะเข้า7 ปี
โอเคพี่ปอจูเข้าคอกได้เลยตอนนี้หลานเห็นแม่งามแล้วครับแม่งามกับลูกเดี๋ยวพี่โจเก็บแม่งามมาให้พี่น้องจับแม่งามไม่ใช่เก็บแม่งามจับแม่งามมาให้ทุกคนได้เห็นครับว่าแม่งามเป็นไงพี่โจจับแม่งามได้เลย